สวัสดีครับ พบกับช่องเพจปรึกษาทนายฟรีจริงใจในการทำคดี แล้วก็ในช่อง YouTube ปรึกษาทนายฟรีนะครับ วันนี้ทนายกรนะครับ พอดีว่าได้ลงคลิปคราวที่แล้วไปนะครับ เกี่ยวกับคดีครอบครัวอยู่2คดีก็คือเกี่ยวกับ2เรื่องนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของการ ฟ้องชู้นะครับ ว่าจะทำยังไงจัดการกับชู้ได้ตามกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องของอยากหย่าทำยังไงดี ก็มีคำถามมาเพิ่ม แล้วก็อยากให้ทนายกรทำคลิปเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มในเรื่องของ เกี่ยวกับว่าบุตรนะครับ ควรอยู่ในเป็นอำนาจการปกครองของใครและใครมีสิทธิ์ในการที่จะปกครองบุตรนะครับทนายกรขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าบุตรตามกฎหมายเนี่ยนะครับ จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของมารดาเสมอความหมายนี้คือถ้าบิดาเนี่ยไม่ได้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็จะไม่มีอำนาจในการปกครองบุตรนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อน แล้วบิดาทำยังไงถึงที่จะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตรได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่ประกอบด้วยทั้งหมด3หลักคร่าวๆนะครับ อันดับแรก จดทะเบียนสมรสกับมารดาของเด็กซะก็จะเข้าสู่กระบวนการเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย อย่าสับสนกับลงชื่อในสูติบัตรนะครับ อันนั้นไม่ได้แปลว่าเราเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ถ้าเราไม่เคยสมรสกับมารดาของเด็ก 2. การจดทะเบียนรับรองบุตรก็ไม่ใช่เรื่องของสูติบัตรอีก ใครที่บอกว่าเป็นลงชื่อสูติบัตรแล้วอันนั้นไม่ใช่การรับรองบุตรนะครับ การที่เราจะรับรองบุตรได้ก็คือ การที่เราจูงมือเด็กที่อายุ7ขวบแล้ว พร้อมกับแม่ของเด็ก ไปให้ปากคำต่อ ที่ว่าการอำเภอหรือเขตนะครับ ในการที่จะระบุว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ในเรื่องนี้นะครับ กรณีที่ไม่ได้มีชื่อบิดาอยู่ในสูติบัตรหรือบิดาเนี่ยไม่เคยไป ติดต่ออะไรเลยเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจ DNA ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถที่จะนำผลเนี่ย ไปนั่นได้ แต่ว่าบางที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่ทำให้ถ้าไม่ใช่กระบวนการของศาลกรณีที่ไม่มีชื่อในสูติบัตร อันดับต่อไปในการจะเป็นราชด้วยกฎหมายก็คือ การที่เรายื่นฟ้องกับศาลหรือยื่นคำร้องกับศาลขอรับรองบุตรคือให้ศาลมีคำสั่งโดยตรงว่าเราเป็นบิดาของเด็ก ถึงจะสามารถที่จะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายได้ ถามว่าทำไมบิดา ถึงควรที่จะเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของบุตร เนื่องจากว่าจะมีปัญหาในระยะยาวหรือในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น กรณีเช่น ตัวเด็กอาจจะเสียชีวิต แล้วก็ไม่มีผู้อำนาจจัดการแทน เนื่องจากมารดาเด็กไม่อยู่เหมือนกัน หรือมารดาเด็กเนี่ย อาจจะ ทิ้งไปประมาณนี้ทำให้เราไม่สามารถจัดการอะไรเกี่ยวกับบุตรของเราได้เลย นะครับ อันนี้แนะนำบิดาเอาไว้ แล้วก็กรณีที่บิดาอาจจะเสียชีวิต แล้วลูกจะทำอะไรแทนก็อาจจะทำไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ลูกจึงทำอะไรบิดาไม่ได้ เช่นบิดาอาจจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์มีเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับเงินประกันอะไรประมาณนี้ เราก็จะไม่มีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นส่วนมากมารดาจะไม่ค่อยมีปัญหาละครับ จะมีปัญหาที่ตัวของบิดาที่จะจัดการอะไรแทนบุตรไม่ได้ หรือบุตรก็จัดการอะไรแทนบิดาไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ทำเรื่องให้เรียบร้อยกันซะนะครับ กรณีที่ยังไม่รับรองบุตรนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าพยายามแย่งลูกกันเลยเนาะ มีอะไรก็คุยกันดีๆ ก็จะเป็นภาระแล้วก็เด็กเนี่ยก็จะ ได้รับผลกระทบซะเปล่าๆยังไงเกิดข้อสงสัยนะครับทำไม่ถูกทำไม่ได้งง ก็โทรหาทนายกรแล้วกันนะครับ ที่เบอร์ 097-130-8451 นะครับ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาได้ทุกคดีนะครับ ทนายกรยินดีคำปรึกษา โอเค ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังกัน สวัสดีครับ